โอ้คนดูเยอะจุง นอนอืดมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายแล้วไม่ morning แล้ว ทำอะไร โอ้ยพี่นิกกี้มาดู ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ เพลงนี้ติดหูมาก ก็รู้ว่าน่ารักอะเลยนัดออกมาเดินเล่น เห็นเดินตอนเย็นๆ น่ารักน่ารัก อะไรสักอย่าง อะไรสักอย่าง ใส่ฟิลเตอร์หน่อยได้ไหมเนี่ย วันนี้มีไปเรียน มีไปเรียนค่ะ แต่งหน้าสวยจะไปเที่ยวไหน ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ แต่แต่งสวยเหรอ จริงเหรอ โอ้ มีคนบอกเราแต่งหน้าสวยด้วย สวัสดีครับ อยากเห็นลูกตอนเด็ก ไม่ได้ต่างจากตอนนี้หรอกค่ะ สวยเหมือนกัน <laughs> อ๋อ วันนี้วันเด็ก
วันนี้คือวันเด็กนี่ วันนี้คือวันเสาร์ ลืมเลย วันนี้ไปไลฟ์พี่เมาส์ตอนเย็นค่ะ วันนี้มีไปเรียนค่ะ ไม่ได้พายูไดไปไหน คนน่าจะเยอะมาก ลืมหนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวันนี้คือวันเด็กอะ ลืมไปเลยอะ ขึ้นอืดมากช่วยด้วย อุ๊ย <laughs> พี่จิ๊บพี่จิ๊บสวัสดีค่ะ
ยูไดยูไดไม่ได้บอกว่าจะไปไหนนะคะ แต่ว่าวันนี้คนน่าจะเยอะอะอ๋อพรุ่งนี้ไปไหว้พระค่ะ เริ่มแก่แล้วลืมวันเด็ก วันเด็กไหว้เด็กยังครับ ยังเลยค่ะ ตื่นมายูไดยังไม่ตื่นเลยค่ะ ตื่นมาก็สวยใช่ค่ะ ตื่นมาก็สวยแบบนี้เลย นี่คือฉบับแต่งหน้าของโกลัน อะไรไม่มาแต่ว่า แก้มต้องแดงไว้ก่อน
แก้มต้องแดง แก้มแดงแดงจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆ จะไว้ใจได้กา หนูไม่ค่อยตดนะทุกคน อืม หนูตื่นตั้งแต่เช้าแล้ว
ทำไมต้องให้เหนือยิงคันนะ
ตื่นมาเป็นนี้เลย ตื่นมาเป็น แบบนี้เลยค่ะ หน้าสวยอย่างนี้เลย อะไรก็ได้ แต่นี่ cushion เขาดีมากเลยเนาะ มารีวิวค่ะ มารีวิวแล้วก็ นี่อยากให้ทุกคนไปตำจริงๆแล้วอะไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์ด้วย แต่ว่าใช้ cushion อันเนี้ย ไอตัวเนี้ย น้องซัน ใช่ค่ะผดตรงนี้เริ่มขึ้นแล้วทุกคนเห็นไหม นี่ใช้ cushion ตัวนี้ตัวเดียว ใช้ดีมาก แบบว่า ลง cushion เสร็จใช่ไหมคะ ไม่ต้องลงอะไรอีกแล้วเลย แล้วก็ทาแก้ม เขียนคิ้ว ทาปาก ไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัวไปไหนค่ะ ไปเรียน เดี๋ยวจะไปล้างหน้าแล้วค่ะเนี่ย หนูไม่ค่อยชอบแต่งหน้าทุกคน แบบมันหนักหน้า เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวไปเรียนการแสดงค่ะ มีใครเคยสังเกตอันนี้ไหมอะ ว่า วันหลังเดี๋ยวหนูมาไลฟ์แต่งหน้าโชว์ดีกว่าว่าหนูแต่งหน้าไงบ้าง หน้าลอยไหมเนี่ย ยี่ห้อนี้ค่ะ Skintific นี่ ยี่ห้อนี้ อันนี้คือที่ใช้เลยนะ ก็คือดีมาก ไม่เคย อุ้ยแต่อันนี้เกลี่ยไม่ดี คือปกติเราจะไม่ค่อยลงอะไรเลย ครีมกันแดดแล้วก็ base นิดนึง แล้วก็คอนซีลเลอร์อะไรอย่างงี้ แต่นี้แบบว่า ลอง ก็คือเลิศนะ ก็ tap ไปเรื่อย กิฟห้าร้อย กิฟไม่ขายค่ะ โลกขาดกิฟไม่ได้ เอมิลี่เจ เอมิลี่เจนะคะ อันนี้ อันชอบใช้กิฟของเอมิลี่เจ เมื่อก่อนคือต้อง pre จากอเมริกา แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขามีขายที่เอ็มคอเทียแล้ว เมื่อไหร่หรอ ไม่แน่ไม่รู้เลย หนูไม่รู้ ยังไม่แน่ใจเลยทุกคน เพราะว่าตอนนี้หนูกำลังโฟกัสกับ เอ่อวันที่สองกุมภาพันธ์นี้ เพราะว่าหนูจะแสดงแล้วไง จะจะเต้นจบแล้ว ถ้ายังคิดไม่เสร็จเลย จริงเหรอ โอเคทุกคนมาให้กำลังใจหนูด้วยนะ เออหนูยังไม่ได้กินข้าวเลยนี่นา fit check fit check หน่อยไหม fit check fit check แสดงอะไรเหรอคะ ไม่ได้แสดง นี่ fit check fit check แล้วคือผมหนูอะ คือไม่ได้สังเกตว่ามันยาวขึ้นนะ แต่ว่า มันยาว มันยาวขึ้นไหม มันก็ยาวนะ สวัสดีค่ะ แล้วหนูก็จะชอบทำอย่างนี้
ทำให้ดู นี้ มัดผมใช่ไหมคะ หนูจะไม่ค่อยปล่อยผมเพราะว่ามันร้อน มัดแบบต่ำ เสร็จแล้วหนูก็จะมีจะงอยตรงนี้ที่ชอบร่วงลงมา สาเหตุที่ต้องติดกิฟ สวัสดีค่ะ สาเหตุที่ต้องติดกิฟเพราะว่า
จะงอยมันร่วงค่ะ นี่ ไม่ได้คุมอาหารเลยค่ะ
เมื่อวานกินข้าวตอนสามทุ่มแล้วก็กินลูกชิ้นทอดด้วยแล้วก็กินช็อกโกแลตด้วย รู้สึกว่าอ้วนขึ้นขาใหญ่ขึ้น แต่เดี๋ยวจะต้องคุมแล้วเพราะว่า
เดี๋ยวจะต้องเต้น แล้วก็แว่น Gentle Woman นะคะ ไม่ใช่ Gentle Woman อะไรอะ
แว่นของอะไรนะ ไม่ใช่ Gentle Woman แว่นยี่ห้ออะไรนะทุกคนหนูลืมอะ เจนอะไรนะ Gentle Monster เออ อันนี้ก็คือติดมาก เพราะว่า อุ๊ย แทงตาอีกแล้ว เพราะว่าใส่แล้วสวยดีค่ะ แล้วก็ กันลม กันฝุ่นเข้าตา อยู่ที่บริษัทนะคะ อยู่ที่บริษัท ใช่ พรุ่งนี้ไปไหน
เสื้อตัวเล็กมาก เสื้อขอบเนี่ยค่ะ มันคือเสื้อขอบ น้องรันไปไลฟ์กับพี่เมาส์กี่โมงตอนสองทุ่มค่ะ fit check fit check จริงๆมีรองเท้าสีชมพูด้วยนะคะ fit check fit check แต่หนูว่าไม่ค่อยมีเวลาเล่น TikTok
แต่ว่าจะพยายามลงอุ้ยหน้าสวยจังอะ เฮ้ย เธอ cushion มันดีนะเนี่ย เกินเบอร์มาก เลิศมาก ต้องเก็บไปใช้เองแหละ หน้ามันดีเกินไป ไปแล้วค่ะทุกคน โอ้ย ตอนนี้หนูสภาพไม่น่าจะไปตกใครได้เลยนะเนี่ย ขึ้นอืดมาก ไปก่อนนะคะ จะไป ทำเอกสารนิดหน่อยแล้วก็กลับบ้าน ล้างหน้า เปลี่ยนชุด แก้มออก บายบายค่ะ เดี๋ยวพ่อมารับ บายบายนะคะ